ในทางการเมืองยังไงจะกลายเป็นศึกในเพื่อไทยภูมิใจไทยไหม
มันก็ผมก็เชื่อว่ามันก็มีนะ นะมันก็มี
เออ
มันเพราะว่าเอ่อ ทางการเมืองเขาก็ต้องเอาไว้ เอาไว้ต่อรองอ่ะนะว่าเอ้เรื่องนี้ เนี่ยคุณมีแผลเรื่องนี้นะ ถ้าคุณไม่ช่วยผมเรื่องนี้เดี๋ยวผมเล่นคุณเรื่องนี้นะ มันก็เป็นไปได้นะ
เพราะเพราะไอ้คนต่อรองก็มีแผลก็มีแผลเหมือนกันใช่ไหมคุณวีระ
มันก็เป็นไปได้ ก็ใช่มันก็มีแผลอยู่ ก็ตอนนี้เขาเล่นใครเขาเล่นคุณอุ้งอิงอยู่ไม่ใช่เหรอที่ดินอันพาย
อ่า
<laughs> นะมันก็มีแผลกันอยู่นะครับ
อืมฉะนั้นมันจะมันจะลุกลามบานปลายแบบนั้นหรือเปล่าแต่คุณสุวิทย์เขาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างหน่วยงานไม่ได้เกี่ยวกับรัฐมนตรีคุณสุวิทย์ตามเรื่องนี้มาตลอดมันเกี่ยวกับอำนาจทางการเมืองในแต่ละยุคแต่ละสมัยไหม ที่จะคอยขับเคลื่อนให้บรรดาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจะนิ่งหรือจะเดินหน้าผลักดันทวงคืนหรืออะไรก็แล้วแต่
ผมถามงี้ว่า กรมที่ดินเนี่ยอยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงไหนล่ะ มหาดไทยใช่ไหมล่ะ เนี่ย ถามว่าถ้ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งเป็นกระทรวงหลักในการกำกับดูแลกรมที่ดิน รู้หรือควรรู้ว่าสิ่งที่กรมที่ดินปฏิบัติมันไม่ชอบด้วยกฎหมายมันไปขัดคำสั่งหรือละเมิดศาลเนี่ย คุณก็ต้องกำกับดูแลว่าทำเรื่องราวเหล่านี้ให้มันให้มันถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย
หมายถึงรัฐมนตรีต้องกำกับ
ใช่รัฐมนตรีจะปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าไม่เกี่ยวโยงมันพูดไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นกระทรวงหลักที่กำกับดูแลกรมที่ดินโดยตรง และถ้ากรมที่ดินไม่กระทรวงไม่สั่งการคือกรมที่ดินไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา กระทรวงก็มีอำนาจในการที่จะสั่งการให้ทำแต่ณเวลานี้ผมมองว่ากระทรวงก็ปฏิเสธที่จะ พูดว่ากรมที่ดินไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกำกับดูแลเขาประมาณอย่างนี้
เหมือนว่าเป็นเรื่องของหน่วยปฏิบัติ
เป็นเรื่องของหน่วยปฏิบัติ ผมถามว่าถ้า
เอาก็ มันก็มีมุมที่ฟังขึ้นนะคุณอนุทินท่านบอกว่าคณะกรรมการเนี่ยมันตั้งก่อนที่ท่านจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่มย่ามอะไรกับตอนที่พลเอกอนุพงศ์ยังอยู่หรอก เขาเริ่มทำงานกันมาตั้งแต่ก่อนคุณอนุทินเข้ามาแล้ว
ผมถามว่าคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด มีหน้าที่อะไรอะ หน้าที่ของเขาก็คือไปตรวจสอบชี้เขตชี้แนวแล้วก็รายงานผลการตรวจสอบเรื่องการชี้เขตชี้แนวให้คณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด ปฏิบัติไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แต่วันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการจ่ายเงินค่ารังวัดหลังจากมีการพิสูจน์เอกสารสิทธิ์เป็นที่ชัดเจนแล้วแต่ไม่ถูกเอาข้อมูลเหล่านี้เข้าไปในที่ประชุมของคณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ย และคุณก็มาออกข่าวว่าโอเคไม่สามารถพิสูจน์สิทธิ์ได้ แล้วให้ยุติเรื่องนี้ ผมถามว่าถ้าคุณยุติเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือรถไฟเสียหาย ที่ดินอาจจะต้องตกอยู่ในมือของเอกชนหรือเปล่า อันนี้ผมก็เลยมองว่าทางสมาพันธ์เองอะไรเองก็ในส่วนหนึ่งซึ่งเป็น พนักงานการรถไฟเนาะ มองว่าเรื่องนี้มันมันมันปฏิบัติไม่ถูกต้องเหมือนกับที่คุณวีระพูดนะเอาเปรียบภาคประชาชนเอาเปรียบคนอื่นเขา
ครับคุณสุวิทย์คงจะเห็นเห็นพัฒนาการของเรื่องราวไปพร้อมๆกับการเมืองที่มันเปลี่ยน
ครับ ครับ
สมัยที่แล้วเนี่ยกระทรวงคมนาคมที่กำกับดูแลการรถไฟอยู่ภายใต้พรรคภูมิใจไทย
ก็
มหาดไทยอยู่กับพลเอกอนุพงศ์
ครับ
พลเอกอนุพงศ์จะเรียกว่าเป็นพรรคอะไรอ่ะ <laughs> พลังประชารัฐก็ก็ไม่เชิงนะก็เป็นสายสามปอว่าอย่างนั้นเถอะนะ
สามปอสามปอ
ณปัจจุบันนี้มหาดไทยอยู่กับภูมิใจไทยคมนาคมสลับไปอยู่กับเพื่อไทยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่มันส่งผลกับเรื่องนี้
เราจะสังเกตอย่างนี้ว่าสมัยที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีคมนาคมคือใครอ่ะ คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ครับ
ซึ่งมานั่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมคมนาคมก็กำกับดูแลเรื่องของการรถไฟอยู่แล้ว ตัวคุณศักดิ์สยามเองก็มีพื้นที่อยู่ในเขากระโดงอยู่แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ในเขากระโดง ตอนนั้นคุณอนุพงศ์อาจจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะ นั่นหมายความว่ารถไฟก็อยู่ภายใต้กำกับการดูแลของคมนาคม พอเปลี่ยนรัฐบาล คุณอนุทินชาญวีรกุลขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยควบควบคุมกรมที่ดิน กำกับดูแลกรมที่ดินคุณอนุทินก็มีภูมิลำเนาอยู่ในเขากระโดงเหมือนกัน เพราะเวลาคุณอนุทินจะลงสมัครรับเลือกตั้งต้องไปที่บุรีรัมย์นะ อันเนี้ยเราจะเห็นว่า พื้นที่ตรงเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของของภูมิใจไทยหรือไม่
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหน่วยงานในแต่ละยุคแต่ละสมัย
เปลี่ยนหน่วยงานแต่หน่วยงานเหล่านี้มันมีบทบาทมีความเชื่อมโยงกับที่ดินเขากระโดงของการรถไฟด้วย
ตอนสมัยการรถไฟภายใต้การกำกับดูแลของภูมิใจไทย
ครับ
ท่าทีเกี่ยวกับการทวงคืนพื้นที่ผืนนี้เป็นยังไง
คือก่อนหน้านั้นสมัยที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบยังเป็นรัฐมนตรีคมนาคมและก็คุณอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผมเองก็ไปทำหนังสือยื่นให้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่เขากระโดง แต่มันก็กลายเป็นว่าเรื่องมันก็ถูกถูกเงียบถูกเฉยไปจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลใหม่เนี่ย แล้วก็มามีประเด็นในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด ขึ้นมาอีก ในมติคณะกรรมการบอกว่าให้ยุติเรื่องการคืนพื้นที่เขากระโดงให้การรถไฟอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่คุณละเมิดอำนาจศาลละ